ไม่สวดมนต์ได้ไหมครับ เวลาจะกราบที่หัวนอนก่อนนอนระลึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เฉยๆได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ถ้าได้ใส่บาตรกับพระอรหันต์จะได้บุญมากไหมก็ได้มาก เนื้อนาบุญที่ดีอะนะ แม่ย่านางรถมีจริงไหมครับไม่มีจริงจ้า เคยฝันเห็นยมทูตเหยียบหน้าอกหายใจไม่ออกสวดมนต์ยังไงก็ไม่ไป แต่บอกให้แม่พ่อแม่ช่วยก็หายเลยท่านยมมีจริงหรือเปล่ามีจ้ะแต่เขาไม่มาเหยียบหน้าอกเราหรอก งูกินหางศักดิ์สิทธิ์ไหมครับทำไมพระเอามาให้กราบไหว้ก็ปัญญาอ่อนไง สัตว์เดรัจฉานมันจะมาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ขนาดเทพเทวายังไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนับภาษาอะไรกับสัตว์เดรัจฉานพวกมึงน่ะมันโดนหลอกไอ้งูกินหางอะไรเนี่ย เพอเจอ ถ้าสังคมประเทศไทยเราไม่มีความเชื่อแบบนี้ สังคมเราจะฉลาดขึ้นจะเจริญขึ้นกว่านี้เยอะ ไม่ใช่ไปนั่งแต่ขอหวยเพราะวันๆไม่มีทำหาอะไรมาน่าแต่นั่งลุ้นหวย มันเลยไปนั่งกราบสัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเอง งูโง่ มึงว่างูที่ไหนงูดีๆที่ไหนงูมีปัญญางูฉลาดที่ไหนจะแดกหางตัวเองกูถามหน่อย ฮะมึงแดกขาตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ยมึงแดกแขนตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ย แล้วงูแดกหางมึงไปไหว้มันนี่นะ งูยังโง่ขนาดนั้นน่ะแดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันแล้วมึงจะไปสรรหาอะไรมา มันยังเอาตัวเองรอดจากหากการการแดกตัวเองไม่ได้เลยแล้วมึงจะคิดว่ามันจะให้โชคลาภวาสนามึงยังไงตอบกูหน่อย แดกตัวเองยังแดกได้ยังโง่แดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันความปัญญาอ่อนของคนในประเทศอะไปนั่งกราบงู มึงจะไปหาเงินจากงู แล้วมึงบอกว่าเป็นงูกินหางเป็นงานกินงูตัวเองอะไรนะกินไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นใช่นะไงตายเลยนะแดกไม่มีวันหมดไม่สิ้น ตายห่าไปแล้วนะ แล้วมึงก็ไปนั่งกราบนั่งไหว้มันอยู่ได้เนี่ยนะ ประสาท แล้วเนี่ยมึงดูจะมาให้กูด่าได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงก็อ้างกันแต่ว่าความเชื่อความเชื่อ ก็ความเชื่อมันปัญญาอ่อนมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงมึงจะได้เลิกโง่ ฉลาดสักทีไอ้งูกินหางอะไรเนี่ย ประเทศปัญญาอ่อนเนี่ย กูถามว่าถ้ากูไม่สอนแบบเนี้ยพวกมึงจะว่ายังไงอ่ะ มึงก็จะนั่งโง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปนั่งไหว้ไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเองเนี่ยนะ มึงว่าฉลาดหรือโง่นะแดกตัวเองจนตายอะนะ และอีกคนที่ไปนั่งกราบไปนั่งไหว้กันก็เชื่อไปได้เชื่อกันไปได้ยังไง นี่มึงนับถืออะไรกันเนี่ยมึงยังมีสติปัญญาญาณกันอยู่หรือเปล่า บ่วงหน้าคาราบาดบ้านบอคอแตกอะไร บ่วงอะไรล่ะ บ่วงรัดคอดิโดนงูหลอกแดกก็น่ะ สัตว์เดรัจฉานมันก็แค่สัตว์เดรัจฉานมันจะมาทำให้มึงรวยได้ยังไงตัวมันเองยังตายยังไม่รอดจากความตายเลยตัวมันเองยังไม่รอดจากการแดกตัวเองให้ตายไปได้มึงจะไปหวังว่ามันจะมาสามารถพึ่งพิงอะไรมึงได้ มันมึงจะไปสามารถพึ่งพิงอะไรมันได้กับไอ้แก้งูงูแดกตัวเอง โอ้ยตายมึงถึงขั้นแดกงูตัวงูแดกตัวเองได้กูรู้จะพูดยังไงแล้ว บ่วงหน้าขบาด สมอง งูหิว แล้วมึงไปกราบงานคืออะไร มึงโง่ งูหิวแต่มึงโง่อย่างนั้นเหรอ เนี่ยแล้วช่วยกรุณาตัดไปด้วยนะตัดไปด่ากูด้วยเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยควรด่ากูไหมเนี่ยตัดไปหน่อย อีกคนที่ตัดเกากูไปประจานจะได้จะได้รู้เนี่ยความเชื่อโง่ๆแบบเนี้ย มึงว่าไม่ให้กูด่าแล้วกูถามแค่เนี้ย มึงจะนั่งปกป้องอีกไหมมันเป็นความเชื่อเขามึงไปดูถูกประเพณีเขาทำตามๆกันมา ประเพณีเขาทำกันมาเขาไหว้งูกินหางมันเป็นความเชื่อมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทำให้เป็นเงินแบบแบบกินกินแบบกินไม่มีวันหมดวันสิ้นมันกินตัวเอง เขาไหว้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรโบราณเขาไหว้กันมามึงจะมาล้มล้างประเพณีการกินงูการบูชางูกินหางไม่ได้ อ้าวตัดไปด่ากูสิกูจะดูสิใครจะโง่กว่ากันอ้าว อ้าวทำไมทีนี้ไม่ตัดล่ะมึงทำตามๆกันมาไม่ใช่เหรอ ประเพณีที่มึงสืบสานกันมาน่ะ นั่งก้มกราบสัตว์เดรัจฉานที่แดกตัวเองอะน่ะ กูลองดูสิ ระหว่างมึงกับกูรักษาประเพณีใครจะล้างมึงบอกว่าไม่ใช่ประเพณีได้ยังไงอ่ะก็กูเห็นมึงไปแห่แหนไปกราบกันน่ะ กูเห็นว่าแผ่นทองไปติดงูไว้น่ะดูสิ มึงจะรักษากันต่อไปไหมกูจะรอดูทำไมทีนี้ไม่ตัดไปล่ะตัดไปสิ ปกป้องหน่อยประเพณีเนี่ย ที่มึงทำตามๆกันมาไปนั่งกราบนั่งไหว้งูกันเนี่ยงูแดกตัวเองเนี่ย อ่ะทำให้กูดูหน่อยปกป้องหน่อยสิความเชื่อเนี่ยทำไมไม่ปกป้องกันล่ะ แหม มึงเลือกที่รักมักที่ชังนี่ ประเพณีไหนใหญ่ระดับประเทศมึงไม่ว่า อ่าแต่ประเทศประเพณีไหนแบบดูโง่หน่อยกูไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทัวร์ลงมันดูโง่เกินไปที่ประเพณีการกราบไหว้งูสัตว์เดรัจฉานล้มตายด้วยการเป็นบ่วงนาคบากูเห็นทีวีไปทำข่าวกันกูไม่เห็นมึงจะปกป้องความเชื่อนี้เลย แต่พอเวลาความเชื่อใหญ่ๆตัวโตระดับประเทศโอ้ยปกป้องก็จะเป็นจะตายด่ากูจะเป็นจะตายทีนี้ไม่เอาล่ะ นี่ไงมึงเอาสิไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเดี๋ยวงูไปฉกหำมึงนะมาฉกหำกูสิ มา แม่ ปากเก่งกันนะกูเห็นด่ากูก็ฉ่ำไปหมดทีนี้ทำไมมึงไม่รักษาไว้ล่ะ ไอ้ความเชื่อโง่ๆเนี่ยไหว้ปวกอย่างเงี้ย ไม่รักษาไว้ล่ะประเพณีเหมือนกันนะ อ่ามันเป็นประเพณีหมู่บ้านไงมึงจะไม่เรียกว่าประเพณีได้ไงคนแห่แหนไปกราบไหว้ปวกกันน่ะมันจะแดกบ้านมึงทั้งหมดละหมดหลังกันน่ะไปไหว้กันสิไปกราบกันสิ นั่นน่ะกราบไปเอาของไปบูชามันแล้วปล่อยให้มึงอะแดกบ้านปล่อยให้มันแดกบ้านมึงไปทั้งหลังกันน่ะแดกให้หมดไม่ต้องให้เหลือนอนอยู่กับดินแดกอยู่กับทรายน่ะ เอาไม่รักษาละทีเนี้ยรักษาสิวิธีการไหว้บูชาปวกกันน่ะรักษาก็ไปสิความเชื่อพวกมึงเนี่ยทำไมไม่ทำกันล่ะ เอาทำสิทีนี้ทีทีนี้เราไม่ทำกันนะ แหม ทีเวลาได้ด่ากูจะแต่ความเชื่อเพ้อเจ้อแบบเนี้ยไม่เห็นรักษากัน มึงไปดูถูกความเชื่อคนที่เขาไหว้ปวกไม่ได้นะเดี๋ยวมึงจะบอกอ้าวก็ปวกเป็นสัตว์เดรัจฉานนะมันเพ้อเจ้อ อ่ะรักษาไปสิ ถ้ามึงเพ้อเจ้อมึงก็บอกว่าคนที่ไหว้ปวกเพ้อเจ้อนะ อ้าวมึงจะว่าเพ้อเจ้อก็ต้องเพ้อเจ้อให้หมดอ่ะจริงไหมล่ะก็มันไหว้เหมือนกันอ่ะสุดท้ายไหว้เหมือนกันไหมล่ะก็ไหว้เหมือนกัน โคตรปัญญาอ่อนเลย แล้วมาหาว่ากูดูถูกความเชื่อคนอื่น ถ้ากูไม่สอนมึงจะตื่นกันขนาดนี้เหรอถ้ากูไม่สอนมึงจะรู้กันแบบนี้เหรอถ้ากูไม่สอนมึงจะเข้าใจเหรอกูถามแกเนี่ย ถ้าไม่มีคนอย่างกูออกมาพูดอ่ะจะมีคนเข้าใจหรือว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผล มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน มันไม่ได้มีเหตุไม่มีผลไม่ได้กอบด้วยประโยชน์เลยมีแต่ความเชื่อล้วนมีแต่ความปัญญาอ่อนไม่รู้มีแต่ความโง่ล้วนๆในความเชื่อพวกเนี้ย มึงจะปกป้องความเชื่อมึงปกป้องให้หมดสิไม่ใช่มึงเลือกที่รักมาที่ชังปกป้องบางอย่างไม่เอา ไม่ไม่ปกป้องบางอย่าง แหม รู้จักเลือกซะด้วยนะ